สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุประวี แกมกระโทกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรพีพันธ์เจตนากลางค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐลินบุรีสุขวิจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชลภากร ธนาวุฒิพรกุลค่ะ
พวกเราตัวแทนจากห้องม สามสิบเก้า โรงเรียนสุรนารีวิทยา จะมานำเสนอผลงานวิชา เอ เอฟ สาม เกี่ยวกับโรคโฟเบีย และการ make fun เกี่ยวกับโรคโฟเบีย ผลงานนี้จะทำเพื่อหาความรู้เกี่ยวกับโรคโฟเบีย และได้ศึกษาอย่างเข้าใจเพื่อเป็นประโยชน์ในการเรียนและให้ความรู้แก่ทุกคน ทางผู้จัดทำหวังว่าผลงานนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้รับฟังทุกคนค่ะ
ทุกคนคิดยังไงเกี่ยวกับโรคโฟเบียหรือว่าโรคกลัวกันบ้างคะ
ค่ะ ทุกท่านเคยทราบกันไหมคะว่าความกลัวเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นโรคได้ โรคกลัวหรือว่าโรคโฟเบียเนี่ยเป็นโรคที่ผู้ป่วยแสดงอาการหวาดกลัวอย่างรุนแรงต่อสิ่งใดอย่างหนึ่ง หรือสถานการณ์อย่างหนึ่ง และเนี่ยแต่เป็นโรคที่ผิดปกติทางจิตอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วโรคกลัวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
โรคกลัวเนี่ยสามารถเกิดได้จากทั้งปมในอดีตที่ติดค้างจากสิ่งเหล่านั้นมาก่อน นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถเกิดได้จากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง และการถ่ายทอดทางพันธุกรรมขึ้นอยู่กับรายบุคคลค่ะ และอาการของโรคกลัวเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อพบกับสิ่งที่กลัว
อืมแล้วอาการของโรคโฟเบียต่างๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเหรอคะ
ค่ะ อาการเนี่ยก็จะมีหลากหลายขึ้นอยู่กับตัวบุคคลค่ะ มีทั้งกล้ามเนื้อตึงตัว ชาวูบทั้งตัว ปวดหัว ใจสั่น หายใจไม่ทั่วท้อง เหงื่อออก มือสั่น และอาจรุนแรงถึงกระทั่งหมดสติได้ค่ะ โรคกลัวเนี่ยมีทั้งหมดสามประเภทหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง โรคกลัวสถานการณ์ โรคกลัวเฉพาะอย่าง แล้วก็โรคกลัวกิจกรรมทางสังคมค่ะ
แล้วโรคกลัวเนี่ยมีวิธีรักษาไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ มีสองวิธีค่ะ ได้แก่ หนึ่งเลยก็คือพฤติกรรมบำบัด เป็นวิธีปรับความคิดที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เมื่อใช้วิธีนี้ซ้ำๆเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเคยชินแล้วก็เกิดอาการกลัวน้อยลงค่ะ แล้ววิธีที่สองเนี่ยก็คือการรักษาด้วยยา จิตแพทย์เนี่ยจะพิจารณาเป็นรายบุคคล และวิธีนี้จะใช้กับผู้ป่วยที่กลัวมากจนไม่สามารถทำพฤติกรรมบำบัดได้ แต่ว่าวิธีนี้ด้วยความที่มันไม่สามารถพิจารณาได้ ก็ไม่สามารถทำให้หายขาดได้ค่ะ จึงต้องทำร่วมกับการบำบัด โรคกลัวเนี่ยจะสัมพันธ์กับสภาพจิตใจ คนที่มีอาการมานานโดยที่ไม่ได้รับการรักษาเนี่ยอาจจะสามารถกลายเป็นโรคทางจิตอื่นได้ ดังนั้นหากพบว่าตัวคุณเองหรือคนรอบข้างเนี่ยกำลังมีอาการกลัวที่ผิดปกติก็ควรรีบเข้าพบแพทย์เพื่อป้องกันภาวะทางจิตที่จะตามมาค่ะ
เมื่อพูดถึงโรคโฟเบียเนี่ยมีใครพอจะทราบอาการโฟเบียต่างๆที่ตัวเองทราบไหมคะ
ดิฉันค่ะ ดิฉันพอทราบโรคกลัวสังคมอยู่บ้าง โรคกลัวสังคมเนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ความวิตกกังวลอย่างหนึ่งค่ะ โรคกลัวสังคมเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงอายุเด็กจนถึงวัยรุ่นค่ะ อาการของโรคนะคะ ก็คือวิตกกังวลในที่ที่คนเยอะๆ แล้วก็การพบปะสังสรรค์เข้ากับผู้คนค่ะ สาเหตุของโรคนะคะ อาจมาจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือความผิดปกติของสมอง หรืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ การรักษาโรคนี้นะคะ มีหลายวิธีค่ะ เช่น จิตบำบัด หรือว่ารักษาด้วยยาค่ะ
ค่ะ ส่วนเราก็พอพอทราบเรื่องเรื่องโรคกลัวเข็มบ้างเนาะก็คือโรคกลัวเข็มเนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหัตถกรรมทางการแพทย์ เช่นเข็มฉีดยาหรือของแหลมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งโรคเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคกลัวของแหลมด้วย นี่คืออีกอีกเรื่องหนึ่งเนาะอาการของโรคกลัวเข็มเนี่ยก็คือจะรู้สึก กังวล ตัวสั่น เวียนหัวคลื่นไส้หายใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสาเหตุเนี่ยมันมาจากหลายๆอย่างทั้งเรื่องในอดีตที่ อาจจะมีประสบการณ์ที่แย่เกี่ยวกับการฉีดยาหรือการใช้เข็ม แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมในอดีตด้วยถึงถึงที่มาถึงทางนี้นะคะ ส่วนการรักษาก็ให้เราพยายามหายใจลึกๆตั้งสตินะคะ ก็ สามารถทำให้ ช่วยคลายกล้ามเนื้อได้เป็นต้นค่ะ
เราทราบเรื่องกลัวรูค่ะ โรคกลัวรูคือโรคที่คนที่เป็นนั้นรู้สึกกลัว เกลียด หรือว่าขยะแขยง ไม่สบายใจที่จะมองพื้นผิวของวัตถุที่เป็นรู หรือว่าเป็นหลุมค่ะ สิ่งพวกนี้อาจจะเห็นได้ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น รังผึ้ง ฝักเม็ดบัว หรือว่าเมล็ดทับทิมค่ะ อาการของโรคกลัวรูเนี่ย คือรู้สึกขนลุก รู้สึกไม่สบายตา ไม่กล้ามอง หรือขวัญเสียเมื่อมองสิ่งที่มีรูค่ะ สาเหตุของโรคนี้อาจจะมาจากการที่เคยเผชิญหน้ากับ กับรูหรือว่า มีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับรูค่ะ การรักษาก็สามารถปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางบำบัดรักษาด้วยวิธีการทางจิตวิทยาได้ค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อเราพูดถึงโรคกลัวหรือว่าโรค phobia เนี่ย มันก็จะมีเกี่ยวโยงมากับการ make fun หรือการ บูลลี่ค่ะ คือมีใครพอจะทราบไหมคะว่าไอการ make fun เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
การ make fun ก็คือการล้อเลียนหรือว่าการหัวเราะเยาะค่ะ แล้วการ make fun กับโรคหรือว่าโรคโฟเบีย ความกลัวของผู้อื่นเนี่ยค่ะ หมายถึงการนำโรคหรือว่าความกลัวของผู้อื่นมาหัวเราะเยาะหรือว่าล้อเลียนค่ะ และสาเหตุที่เราไม่ควรจะ make fun กับโรคโฟเบียก็คือ สิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราเอามา make fun นั่นนะคะ อาจทำให้คนที่เป็นโรคโรคนั้น หรือว่ากลัวสิ่งนั้นทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเป็นปมในใจได้ การ make fun มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับเรา แต่ว่า สิ่งที่เรา make fun กับคนคนนั้น อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจได้ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต และนำไปสู่ความรุนแรงได้ค่ะ
ค่ะ การที่เรา make fun กับโรค phobia หรือว่าโรคกลัวของคนอื่นเนี่ย หรือว่าความกลัวของคนอื่นเนี่ย เราไม่สามารถเข้าใจเขาได้จริงๆหรอกค่ะว่าความจริงแล้วคนที่โดนรู้สึกยังไง เพราะว่าเราเองไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นโรค phobia เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควร make fun กับโรค phobia ของคนอื่นค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์โรงพยาบาลเพชรเวชสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโรคโฟเบียด้วยค่ะ
ขอขอบคุณเว็บไซต์สนุก ดอท คอม สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโรคกลัวเข็มค่ะ
ขอขอบคุณเว็บไซต์พบแพทย์เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องโรคกลัวรูค่ะ
ขอขอบคุณเว็บไซต์ Rama Channel สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับโรคกลัวสังคม และเว็บไซต์ โอ โอ ซี เอ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการ make fun ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับโรคโฟเบียและการที่คน make fun เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ